ที่เห็นหน้าจอ เล็กมากสำหรับการทะเลาะกับอีน็อตพวกเราโดนทัวร์ลงกันมาเยอะโดนด่ากันมาเยอะ
ไม่ต้องเมาไม่ต้องดราม่ากันอีกต่อไปแล้วค่ะหลังจากโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันของสองเพื่อนสนิทอย่างมดดำคชาภาและน็อตวรฤทธิ์ที่ทำเอาหลายคนมองว่าประเด็นที่ทั้งคู่ถกเถียงกันนั้นทำให้ทั้งคู่แตกคอกันแล้วและมดดำก็ปลดน็อตออกจากพิธีกรรายการแฉแล้วหรือเปล่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ควงคู่กันมาทำหน้าที่พิธีกรในรายการซึ่งทันทีที่เปิดรายการมดดำก็ได้เริ่มชี้แจงถึงดราม่าที่เกิดขึ้นเลยว่าอย่างแรกยังไม่คิดที่จะไล่อีน็อตออกซึ่งน็อตก็เสริมขึ้นมาว่ายังอยู่ยังไม่ต้องกราบกรานอ้อนวอนขอทำงานก่อนมดดำจะบอกต่อว่าที่สำคัญที่เห็นหน้าจอเล็กมากสำหรับการทะเลาะกับน็อตเราทะเลาะกันแบบนี้มา 20 ปีแล้วจริงๆมันเป็นเรื่องปกติแล้ววันนี้คนบอกตายแล้วถึงขนาดที่พี่สาวเธอบอกว่ามดดำต้องให้ความยุติธรรมกับน็อตนะเดี๋ยวก่อนมดดำไปทำอะไรกับอีน็อตฉันยังไม่เข้าใจเลยฉันไปทำอะไรกับอีน็อตแล้วตัวเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ออกอีเวนต์หรือว่าอะไรไม่ได้เจอผู้คนอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนมีอะไรกับอีน็อตหรอจริงๆไม่มีอะไรเลยเรื่องเห็นต่างยืนยันในรายการแฉอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะอยู่ฝั่งไหนเราเห็นต่างกันได้หมดก่อนที่น็อตจะเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลตอนนี้อีน็อตก็โดนทัวร์ลงมาเยอะตัวดิฉันเองก็โดนทัวร์ลงมาเยอะพวกเราโดนทัวร์ลงมาเยอะเช่นเดียวกันโดนด่ามาเยอะวันหนึ่งคุณจะเห็นต่างในที่สุดเราไม่ได้เอาคนเขมรมาสัมภาษณ์เพราะว่าทุกคนคือคนไทยเหมือนกันโดยด้านน็อตวรฤทธิ์เปิดเผยว่ามันคือสีสันของประชาธิปไตยมันต้องอยู่ร่วมกันให้ได้แม้ว่าเราจะคิดไม่เหมือนกันก่อนที่มดดำจะบอกอีกว่าทุกคนเป็นคนไทยหมดมันมีความเห็นต่างกันได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ 12 ปีในทีวีดิจิทัลของรายการแฉตีกันมาตั้งแต่วันแรกตีกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีรายการแฉเอาง่ายๆรู้จักกันมานานแล้วเอาจริงๆปัญญาอ่อนในเรื่องการที่จะต้องไล่คนออกไม่มีใครไล่ใครออกคนในสตูแฉเขารู้กันหมดมันเป็นเรื่องปกติคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ามดดำและน็อตก็ออกมาเคลียร์ชัดๆแล้วนะคะเป็นการสยบทุกข้อสงสัยแล้วก็ยืนยันถึงความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีที่มีความแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานค่ะแม้ว่าทั้งคู่จะมีมุมมองที่ต่างกันในบางประเด็นแต่ก็ยังสามารถเคารพซึ่งกันและกันและสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมืออาชีพค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ